คุณทั้งหลายครับ เรื่องราวยังเข้มข้นต่อไปสิคุณ เพราะว่าเราต้องเล่าเรื่องของประสบการณ์ทางวิญญาณและประสบการณ์การอุทิศบุญต่อเนื่อง โมทนาบุญกับหนังสือเล่มนี้ที่ยังมีเรื่องราวให้เรานำส่งในเส้นเรื่อง รักเธอประเทศไทย เมื่อคุณรักสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะมอบพลังงานที่เทียมเท่ากันให้คุณนะ Action เท่ากับ Reaction ครับ คุณทั้งหลายครับ ปรากฏว่า เมื่อวานผู้เขียนเขาสรุปว่าพี่ชายเขาเพิ่งกลับมาเป็นคนถือศีลภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยสองปีสุดท้ายก่อนตาย พอก่อนตายปั๊บดวงจิตไม่ต้องไปสำนักพญายม เกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมาราชิกา รัศมีกายสว่างจนเกือบเท่าดาวบดึง ปรากฏว่า เมื่อรู้ว่าพี่ชายตายเนาะก็รีบไปวัดท่าสุงครับ โดยยังไม่ได้ตรวจสอบว่าพี่ชายเป็นยังไง ไปถึงวิหารร้อยเมตรก็บูชาสังฆทานชุดละร้อยเป็นชุดเล็กสิบชุด ถวายบุญอุทิศพี่เก้าชุด อีกหนึ่งชุดอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของพี่เสร็จแล้วก็เหลือปัจจัยทำบุญอีกประมาณหกร้อยนำไปแลกเหรียญทองหมดเลยหกร้อยบาทหยอดทีละเหรียญส่งบุญให้พี่ชายและนายเวรปรากฏว่าพี่ชายมาเล่าในสมาธิจิตบอกว่าเนี่ยบุญที่น้องทำให้พี่ตอนที่วิหารร้อยเมตร บุญนั้นสูงกว่าที่ทำที่งานศพอีก เพราะงานศพคนมันมาก มากคนมากพิธี อีกอย่างความบริสุทธิ์ของพระที่มารับก็ไม่เท่ากัน วันที่ทำที่วิหารร้อยเมตรนั้นได้พลังบุญเยอะมาก เรื่องนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนไว้ว่าถ้ามีญาติเราตาย ก่อนอื่นให้เรารีบทำสังฆทานส่งสู่ผู้ตายโดยตรง ในของชุดสังฆทานนั้นต้องมีครบ อาหารของใช้ผ้าไตรจีวรพุทธรูป ผู้ตายจึงได้รับครบถ้วนบริบูรณ์ของธรรมปัญญาครบอยู่แล้วครับ ไม่ใช่พุทธรูปธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่ไปบูชามาจากร้านสังฆภัณฑ์ด้วย ล้วนเป็นพุทธรูปที่มาจากกำลังบุญ บางทีเป็นพระเก่าจากบ้านของสายบุญธรรมปัญญาก็มี บางทีอาจารย์ก็บูชามาจากแบบที่เขาสร้างเป็นพิเศษเนี่ยของที่เราถวายนี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เป็นพระปางจักรพรรดิเป็นของเก่าแก่โบราณก็มีถวายสู่อารามใดๆก็ถวายแบบถวายแล้วถวายเลยครับไม่ไปยุ่งเลยผ้าไตรจีวรก็เลือกอันเหมาะสมตามสีของอารามนั้นๆสีกลักก็ก็ถวายสีกลัก สีพระราชนิยมก็ถวายสีพระราชนิยม สีที่เป็นแก่นขนุนก็เป็นแก่นขนุนอย่างเงี้ยเราเลือกแล้วเราทำการบ้านมาภัตตาหารก็ตรวจสอบดูว่าจะเป็นสมุนไพรประมาณไหน มีผลไม้อย่างไร ฤดูกาลนั้นมีผลไม้อะไร เราถวายผลไม้ตามฤดูกาล น้ำดื่ม น้ำสะอาด น้ำแร่ น้ำปานะที่เป็นไปได้ ที่เราจะถวายเราก็จัดการให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย แล้วก็ไปกันนะบางทีก็จะมีจตุปัจจัยไทยธรรมก็ครูส้มก็ดูเป็นเรื่องปัจจัยสี่ต่างๆคีลานะเภสัชก็มี เดือนล่าสุดเจ็ดเดือนเจ็ดเรามีกระเป๋าเดินทางสำหรับพระธรรมทูตเป็นกระเป๋าที่โหลดโหลดก็ได้เอาขึ้นเป็น carry on บนเครื่องก็ได้ดึงสายคันกั้นขึ้นมามีที่วางมือถือพร้อม มีที่เสียบแก้วกาแฟด้วยซ้ำในระหว่างที่รอขึ้นเครื่องคิดกันมาเป็นอย่างดี ไทยเรานี้มีบุญจริงๆคุณครับ ปรากฏว่า สังฆทานที่ทำเมื่อมีครบ เป็นคำที่หลวงพ่อท่านสอนไว้ตัวผู้เขียนบอก เห็นแล้วว่าคำสอนนี้ดีมาก เลยจำเอาไว้ทำ ส่วนที่ทำให้นายเวร ของพี่เพราะเคยเอาวิธีนี้ทำให้อาที่ตายไป ตอนอาคนนั้นตายศพแกยังอยู่ที่บ้านพวกผมเรียกอามาคุย แกก็มานะมาร่างเหมือนคนธรรมดา ผมก็แนะนำเมียของของอาผมบอกว่า น้าผู้หญิงอาผู้หญิง ให้ไปทำสังฆทานที่วัดท่าซุงไหมล่ะฝากผมไปก็ได้เดี๋ยวผมไปทุกอาทิตย์ เมียอาก็เชื่อฝากปัจจัยไป วันที่ไปที่วัดท่าซุง กำลังนั่งอยู่บนแพขนานยนต์ที่มโนรมแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปวัดท่าซุงเราต้องไปข้ามฝั่งนะมันก็จะมีรถ รถยนต์ข้ามแพนะเดี๋ยวนี้ไปถึงแล้ว เพื่อนของผมมีคนหนึ่งก็ได้ปฏิบัติสมาธิด้วย เป็นสายของ วิชาธรรมะเปิดโลกนะครับ ซึ่งอยู่แถวแถวอำเภอตาคลีสืบสายวิชามาจากหลวงปู่โทนหลำแพรเป็นศิษย์ฆราวาสของสายหลวงปู่เทพโลกอุดร ผมก็ฝึกฝึกไปทางนั้นเหมือนกันแต่ไปไม่ทันเพื่อนเท่าไหร่ ครั้นเมื่อสมาธิจิตรวมตัวถอดจิตออกไปได้เวลาเรื่องอัศจรรย์ที่คุณไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนอย่าเพิ่งไปปรามาสอะไรท่านนะฟังให้เป็นปัญญาฟังแล้วก็คิดตามไป พอจิตเรารวมกันตอนนั้นอยู่บนแพขนานยนต์ เพื่อนโทรศัพท์มาถามว่าเฮ้ย เพื่อนกำลังจะไปทำสังฆทานให้อาใช่ไหม ผมตอบว่าใช่ เพื่อนผมบอกว่าเฮ้ย ขออีกหน่อยนะทำให้นายเวรของอาด้วยนายเวรยังเกาะอยู่ที่ดวงจิตอายังไม่ยอมละออกเลย เรื่องของเรื่องคือเพื่อนผมคนนี้ ที่สืบสายวิชาหลวงปู่เทพโลกอุดรมาเนี่ย เขาแอบถอดจิตไปดูอาผมไปพบ นายเวรของอาเข้า ตกลงผมก็เลยต้องทำสังฆทานให้นายเวรไปด้วยเขาจึงละออก ตอนนี้นายเวรก็ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว จากบุญสังฆทานบุญหยอดเหรียญทองและบุญอภัยทานที่เขาละเลิกจองเวร ทุกคนได้ยินคำว่าบุญเหรียญทองหลายคนคงสงสัยครับ ว่าอะไรคือบุญเหรียญทอง คืออย่างนี้ เมื่อก่อนผมก็ทำสังฆทานเป็นประจำตั้งแต่หลวงพ่อท่านยังอยู่ ส่วนบุญเหรียญทองนี้ไม่เคยทำเลย เพื่อนผมคนนี้นี่แหละ แกไปวัดท่าซุงไปทำบุญสังฆทานทำบุญเหรียญทองหยอดเงินตามตู้ที่บริจาคเรียงราย มีป้าน้อยเป็นผู้ดูแลจะมีรับแลกเหรียญทองและเหรียญบาทอยู่ตรงนั้น เพื่อนผมกำหนดจิตดูแสงบุญทุกทุกกิริยา ปรากฏแสงบุญเหรียญทองที่หยอดใส่พานหน้าพระจุฬามณีเนี่ยพุ่งแรงมาก และพุ่งขึ้นไปยังพระจุฬามณีเจดีย์ที่ดาวดึงส์ทันที เมื่อผมพบเช่นนั้น ว่าเพื่อนบอก ก็เลยลองไปทำและพิสูจน์ดูเพราะผมชอบพิสูจน์อยู่แล้วครับ ปรากฏว่า เคยมีหนังสือของวัดท่าสุงนะครับที่เขียนระบุไว้ว่าพลังบุญเหรียญทองหรือทำบุญด้วยทองเป็นการสละของที่มีค่ามาก อานิสงส์แรงมากพญายมราชจะบันทึกชื่อของคนทำบุญนั้นไว้ในบัญชีทองครับ ผู้ใดมีชื่อในบัญชีทองเมื่อสิ้นชีวิตให้ไปรับผลบุญก่อนเลยไม่ต้องสอบสวนหรือลงโทษอ่ะถามเดี๋ยวนี้เลยแล้วกัน ใครเคยทำบุญด้วยทองคำ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำคนเดียวนะร่วมกับเขาอะไปหล่อทองคำถวายทองคำ ถวายผ้าป่าทองช่วยชาติหยอดเหรียญทองถวายทองทาพุทธรูปหล่อทององค์พระอะไรเงี้ยใครเคยทำช่วยกดหนึ่งให้ผมหน่อย ขอดูหน่อย ผมกดหนึ่งก่อนเลยฮะผมทำบ่อยมากเลย ล่าสุดวิสาขบูชานี้ครับ เราคือเจ้าภาพหลัก ในการถวายทองคำ ฉาบทาบทาพระวรกาย องค์พระพุทธเมตตา ที่พุทธคยาครับในวาระของวันพระใหญ่ใหญ่ที่สุดแห่งปีคือวิสาขบูชา ถวายแล้วด้วยศรัทธาจากสายทองนานาของเหล่าพุทธศาสนิกชนครับ สาธุการครับ พี่เล็กสวีเดนเคยนะคุณลอยเคยกดหนึ่งธงชาติไทยมาแล้วครับคุณมัทุรสกดหนึ่งมาแล้วพี่เล็กสวีเดนกดหนึ่งมาเรียบร้อยบุญเหรียญทองพี่เพนก็มีคุณแหม่มลิปปินคอร์ดก็มีคุณอ้อสรินก็มี หนูแหม่มธนพรก็มี เห็นหรือยังว่า อันไหนที่อาจารย์ชวนทำอ่ะ มันมีคำตอบอยู่แหละแต่คุณจะรู้คำตอบมันวันไหนแต่คุณได้ลงมือทำเหตุนั้นไปก่อนแล้วครับ อย่าเพิ่งออกไปนะรับรองมีของดีรออยู่คุณวรากดหนึ่งเข้ามาแล้วฮะ ตอนนี้นับได้เล่นๆมีสิบคนแล้วนี่ผมแค่โมทนากับสิบท่านเนี้ย ขอโมทนาในส่วนบุญทั้งหลายที่ท่านกระทำทุกประการนั้นเถิดด้วยการถวายของที่เป็นโลหะสูงค่าเพื่อฉาบทาบทาและ ก่อสร้างเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติข้าพเจ้าขอโมทนาทั้งสิ้นสาธุครับโอ้โหกระแสบุญก็มาสิคุณ เพราะคนที่เขาบันทึกมาเนี่ยคุณเอื้ออารีเนี่ยทำทั้งนั้นแหละ ของดีทั้งสิ้น เป็นความปิติทั้งสิ้น ก็ คุณทั้งหลายครับ ปรากฏว่า เมื่อได้ความรู้ในส่วนนี้มา ผู้เขียนจึงต้องไปพิสูจน์นะฮะ ทำบุญเหรียญทองบ้าง ตอนทำยังไม่ได้ติดตามดูหรอก แต่พอกลับถึงบ้านไหนขอดูผลบุญผมบอกแล้วไงบุญใดเกิดขึ้นแล้วบุญนั้นไม่สลายตัวนะ บุญนั้นจะคงตัวคงสภาพอยู่ตรวจดูได้ทุกครั้งเลยฮะแล้วก็เลยรู้ว่าที่ธรรมปัญญาเราทำบุญแล้วมันได้ใหญ่อะเพราะเราดูกระแสของบุญว่าอ๋อทำกิริยาเนี้ยมันใหญ่อย่างนี้เจ้าภาพเป็นอย่างนี้อ๋อคนนี้จิตโน้มตามนะคนนี้จิตหน่วงคนนี้จิตลังเลสงสัยมีหมดฮะ สภาพจิตมันโกหกกันไม่ได้คุณคุณอาจจะทำหน้าทำตาอะไรหลอกได้หมดอะ หน้าคุณยิ้มแต่ ใจคุณยิ้มหน้าคุณอาจไม่ยิ้มโบท็อกมันตึงจัดไงยิ้มไม่ได้ แต่จิตอะมาทำงานตามนั้นนะมันเห็นหมดอะ พี่สมวันกดหนึ่งมา แล้วก็คุณยศกดหนึ่งมาพี่รุจภากดหนึ่งมา สาธุการนะ เอ่ยนามบ้างไม่เอ่ยนามบ้างถ้าผิดพลาดพลั้งตกหล่นอย่าได้กังวลนะบุญสำเร็จหมดอยู่แล้วครับ คุณทั้งหลาย ปรากฏว่า ตัวผู้เขียนก็เลยไปนั่งสมาธิที่บ้านดูซิว่าวันนี้ทำบุญเหรียญทองขอน้อมถวายทองเนี้ยบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ถวายตรงต่อเจดีย์จุฬามณีอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่า พลังแรงจริงๆผู้เขียนบอก เพียงหนึ่งเหรียญทองแลกมาด้วยเงินห้าบาทพลังบุญแรงกว่าสังฆทานชุดละร้อยอีกนะ แปลกมากที่คำว่าพลังแรงคือรัศมีบุญนะ จึงได้ไปขออนุญาตถามจากพญายมราชว่าบุญที่เกี่ยวเนื่องกับทองเนี่ย มันทำให้ชื่อผมไปปรากฏในบัญชีทองจริงไหม คำตอบคือจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ของเราจะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสมโภชทำความสะอาดฉัตรทองคำ แล้วก็ถวายทองคำในส่วนเพิ่มเติมของการหล่อชิ้นส่วนที่เป็นมงคลรอบยอดฉัตรเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ประจำสถานที่ตรัสรู้ แค่คิดธรรมดายังเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่ามีพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านกุยทางให้ น้อมกราบพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดเมตตาพุทธารามที่ท่านได้เป็นองค์ประธานเป็นองค์นำในกิจอันดีงามของการถวายละด้วยโลหะสูงค่าต่อพระศาสนานี้ สาธุการครับแล้วก็โมทนาบุญที่ท่านได้เปิดโอกาสให้เรามีส่วน วันที่ธรรมปัญญาไปที่วัดเมตตาพุทธารามทำบุญด่วนข้ามประเทศมา พระเจ้าเปิดโลกทันใจครับถวายไว้เป็นองค์ที่สามอยู่หน้าหลอดโคมไฟหน้าพระประธานใน อุโบสถครับสาธุการครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียก ไม่ต้องกังวลเจ๊วันนี้เจ๊จะเป็นคนยกพานเจ๊อยากมีส่วนในบุญ แล้วก็รอพ่อเล่าเรื่องก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเรียกนะเดี๋ยวจะเรียก ให้ดูไลฟ์เป็นหลัก ก็ สายบุญต่างๆที่รวมกันก็โมทนาบุญกับคุณนะค่อยๆเติมค่อยๆเต็มกันมา คุณทั้งหลายครับ ปรากฏพญายมราชก็บอกว่าเฮ้ยคนที่ทำบุญนั้นนะชื่อปรากฏบัญชีทองจริงๆผู้เขียนนี่คือแบบกลับมาคือโอ้โหเลย หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านรอบคอบจริงๆ ท่านพยายามหาวิธีการให้ศิษย์ท่าน และใครที่ได้มีโอกาสทำบุญกับท่านพ้นอบายภูมิด้วยกุศโลบายด้วยบุญรูปแบบต่างๆอย่างนี้นี่เองครับ หลังจากได้เรียนรู้อย่างนี้ ก็เลยเป็นเจ้าประจำในบุญเหรียญทองด้วยและบุญอื่นๆสังฆทานด้วย จนป้าที่แลกเหรียญจำได้แล้วก็ล้อเล่นว่าอ้าว ลูกค้ารายใหญ่มาแล้วนะ ผมเล่าเฉยๆออกไปเนี่ยเพราะมันนึกออกมาจากประสบการณ์ คุณทั้งหลายเอาเป็นว่า บุญชั้นทานนั้นน่ะ ก็ตามกิริยาบุญและเจตนาเนาะแล้วก็นาบุญที่รับ รวมไปถึง ลักษณะของบุญ แต่บุญศีลและภาวนาที่ทำที่บ้านน่ะ มันก็ยังมากกว่าบุญทานอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาท เราเปลี่ยนบ้านเราให้เป็นวัดเราเปลี่ยนห้องนอนเป็นที่ภาวนา ติดขัดก็หาพ่อแม่ครูอาจารย์ ก่อนจะลงมือภาวนาครั้งใด จงน้อมขออาราธนาบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุ้มครองและหมั่นอุทิศบุญแจก ออกไปแผ่ออกไปรับรองปลอดภัย ไม่ต้องมาอยู่รวมกันปฏิบัติเยอะๆไม่ต้องไปเข้าคอร์สคนมากวุ่นวาย จิตมันตกได้ง่าย อาจารย์ผู้สอนท่านได้แนะนำวิธีการ แก้ไขและสอบอารมณ์ไว้แล้ว แต่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านจะมาเสกให้คนนี้สำเร็จคนนั้นสำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเราต้องทำเองอันนี้ confirm ครับทุกอย่างต้องทำเอง ดังนั้น เมื่อเรียนรู้หลักการได้ก็เอากลับไปปฏิบัติที่บ้านเอาไปทำในชีวิตประจำวันไม่ต้องไปตามเฝ้าครูบาอาจารย์ตามวัดหรอกมันไม่ใช่หนทางฮะ นี่แหละที่มันเกิดเรื่องสีกากอบก็เรื่องแบบนี้แหละเพราะตามกันไปอย่างนี้ไปอยู่แต่ตรงนั้นตรงนี้ เบียดเบียนตั้งแต่ต้นสุดท้ายผลมันก็เป็นเบียดเบียนนะ คุณทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เรื่องราวของบุญและกุศลนะ มันจะมีต่อเนื่องกันอีกเรื่องเรื่องของการที่เจ้ากรรมนายเวรตามมาเล่นงานเป็นยังไงนะ แล้วก็เรื่องของอุทิศบุญเป็นยังไง เรื่องของ หลักการทำบุญกับวัดกับพระเป็นยังไง มีเรื่องราวของ พ่อปู่ชีวกะโกมารภัจวิญญาณที่สถิตในบ้าน เออน่าสนใจนะ วิญญาณที่สถิตในบ้าน มันมีอะไรบ้างนะหนึ่ง วิญญาณของพระภูมิเจ้าที่ สองเทวดาที่ รักษาบ้านรักษาตัวเรา สามเทวดาและจิตวิญญาณที่ตามมากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน สี่นายเวรประจำตัวของแต่ละคน ห้าวิญญาณที่สถิตจากไม้ที่มาจากต้นไม้ใหญ่ที่เคยมีวิมานของรุกขเทวาหก วิญญาณสัตว์ในรูปร่างคนสัตว์ที่เราได้เคยบริโภคเป็นอาหารเจ็ดวิญญาณสัตว์ที่ตายในบ้าน และเกิดเป็นสัมภเวสีในรูปร่างของมนุษย์ในบ้าน มันก็มีหลากหลายเยอะแยะไปหมดอะนะ อันนี้อันนี้อธิบายแบบง่ายๆคุณทั้งหลายมันแปลว่าอะไรนะครับ มันแปลว่าที่คุณกลัวว่าผีจะมากลางคืนแล้วก็กลางวันไม่ได้มาอะไรเงี้ย จริงๆก็อยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่า คุณจะสัมผัสเห็นได้หรือไม่เท่านั้นเองซึ่งคุณก็ไม่ได้อยากเห็นนะนะ คุณทั้งหลาย ดังนั้นหลักการที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงนำทางไว้ดีงามมากแล้วก็ผมจะค่อยๆเล่าจากหนังสือเล่มนี้ไปนะนี่เพิ่งเล่ามาเสี้ยวเดียวเองเหลืออีกปึกเลย ค่อยๆเล่าไป ในเวลานี้ครับ ขออนุญาตหยิบเรื่องราวที่ ดีๆแล้วก็มีพลังงานจากพ่อสอนลูกมาเพราะว่า พระเดชพระคุณ พระราชพรหมยานเถระ หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย ท่านเป็นพระชั้นเลิศ เทศนาชั้นเยี่ยมไว้เยอะแยะ ก็มีคนไปรวบรวมคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดจันทารามวัดท่าสุง โมทนาบุญกับคณะผู้จัดทำด้วยครับ ผมขอนำมาเล่าไว้ครับ ขอนำมาเล่าไว้ ท่านทั้งหลายครับ หลวงพ่อบอกว่า งานใดที่พ่อทำ ลูกทั้งหลายทำงานทั้งหลายเหล่านั้น ขอลูกรักทั้งหมด จงรักษางานนั้นไว้ด้วยหัวใจของลูกเอง หมายความว่า ทุกคนจงพยายามรักษากำลังงานนี้ไว้ด้วยชีวิต เพราะงานสาธารณประโยชน์เป็นกิจอันที่หนึ่งที่ทำให้คนไทยรวมตัวกันได้ มีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน เมื่อมีความรักมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน ทุกคนย่อมมีความสุข ขอบรรดาลูกรักทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ ขอลูกรักของพ่อทุกคนจงทรงทำนั้นไว้จนกว่าจะเข้าพระนิพพานในชาตินี้พระมหาวีระถาวโรน้อมกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับบันทึกไว้ได้เลยคุณ เป็นมงคลนะครับ คุณทั้งหลายครับ ขอฝากบทนี้ไว้ครับ เป็นบทที่ หลวงพ่อสอนไว้มากมายนะฮะ หลวงพ่อสอนอย่างนี้คุณ ท่านบอกว่า ลูกรักทั้งหลาย เวลาเราไปที่ใด อย่าไปเที่ยวดูแต่ภูมิประเทศ อย่าไปเที่ยวดูแค่ว่าอะไรมีค่าแค่ไหน ของสวยๆอันไหนควรซื้อ ไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราดูก็รู้สึกว่าดูมันเป็นแค่ผิวเผิน แต่ลูกไปที่ใด ลูกจงไปดูจริยาของคน ว่าคนคนนั้นทำไมคนรักเขามากจัง ทำไมคนคนนี้คนเกลียดมากจังโอ้โหตอนนี้พอเอ่ยปั๊บคุณนึกออกเลยว่าเรื่องอะไร วันนี้ผม เห็นอีกหนึ่งกระทู้ที่แชร์กันเยอะที่สุดนะเรื่อง พล พลเอกสุด หลวงตาสุดที่ปลอมตัวเป็นสายลับให้ไทยนะ เรื่องที่ปั่น <laughs> ปั่นกัมพูชาจนรู้สึกว่าเหมือนจะมีคนเชื่อนะ สนุกสุดๆเลยวันนี้คนปั่นกันมากเลยนะหลวงตาสุด ในข่าวท่านไปแคนาดาแล้วมั้งตอนนี้นะ จงศึกษาจริยาของคนว่าคนคนนี้ทำไมมีคนรักมากทำไมคนคนนี้มีคนเกลียดมากทำไมบ้านนี้จนนะทำไมบ้านนี้รวย ศึกษาดูเหตุดูปัจจัย แล้วเอากลับมาคิดมาทบทวนเราว่า คนจนก็ดี คนรวยก็ดีคนยศใหญ่ก็ดีคนยศน้อยก็ดี แบบไหนนะคนนั้นที่มีความสุขมากกว่ากัน และใครที่มีความสุขความสุขเขาเกิดจากสิ่งไหน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรคิดพิจารณามากทุกครั้งที่เราได้ไปที่ใดๆพระพุทธเจ้ากล่าวเสมอว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจมาจากความรัก ภัยอันตรายมาจากความรัก ก็คิดกันว่าที่ใดมีรักที่นั่นจึงมีทุกข์ เพราะเรารักเราจึงมีความกังวลมีความหวงแหน ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างพลาดจากความอารมณ์ที่เราต้องการเราเกิดทุกข์ทันที จึงเข้ามาหาทางตัดความรักออกจากใจความรักที่มีความสำคัญ คือความรักทางกายมันคือรักทางรูป ก็หาทางตัดรูปออก พระพุทธเจ้าจึงสอนพาหิยะว่า พาหิยะเธออย่าสนใจรูปเลย เพียงประโยคนั้น พาหิยะบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณทันที มันเป็นประโยคที่ขยายความว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น ได้ยินสักแต่ว่าได้ยินรับรสสักแต่ว่ารับรสรับรู้สักแต่ว่ารับรู้ พาหิยะก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์ทันที ลูกหลานทุกคนจงพิจารณาเสมอ จิต มีสภาพไม่ช้า จิตคิดไวมากจิตคิดไปไหนใจมันไปตรงนั้น ดังนั้นถ้าเวลาลูกทุกคนว่าง จงระลึกถึงพระพุทธเจ้า หรือนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดก็ได้ที่เราชอบที่เราศรัทธา ตั้งใจนึกให้องค์พระปรากฏอยู่ในอกในใจ อย่างนี้คุณ ไปไหนไม่คล่องเอ่อไม่ลำบาก ไปอย่างไหนก็คล่อง เห็นภาพพระ ใจเราก็สบายไม่ลำบาก เห็นพระพุทธรูปอยู่ในอก จิตมันสะดวก ดังนั้น การเห็นพุทธรูป จึงเกิดเป็นพุทธานุสติเป็นกสิณด้วย เมื่อเกิดเป็นกสิณ นิพพานจึงเกิดเป็นอาโลกกสิณคือแสงสว่างปรากฏ การเห็นพุทธรูปภายในจึงเกิดเป็นพุทธานุสติจริงๆเป็นวิญญาณัญจายตนะเป็นอรูปฌานไปด้วยนะ เห็นภาพพุทธะในอกเป็นพุทธานุสติ ท่านจะเป็นสีอะไรเกิดเป็นกสิณ นี้เกิดเป็นอรูปฌานด้วย ถามว่าอานิสงส์เป็นยังไงนะ หลวงพ่อตอบว่า ทำให้ชิน ทำแบบไม่ต้องเลือกเวลา นึกถึงภาพ ให้ปรากฏขึ้นทันที แปลว่าท่านเกิดองค์ฌานในจิตแล้วนะ ฌานของท่านวันนั้นเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน อาตมาภาพขอยืนยันการตายของท่านไม่มีวันไปอบายภูมิสาธุครับ พูดมาเพื่อประโยคนี้เลยครับ นี่คือวิธีฝึกสมาธิชั้นเลิศที่พ่อแม่ครูอาจารย์เอามาผนวกไว้ในชีวิตประจำวัน พูดก็พูดเป็นพระ คิดก็คิดเป็นพระ กินข้าวก็เป็นพระ องค์พระก็ปรากฏเกิดขึ้นอยู่ในตัวในตนนั่นแหละ เมื่อเราเป็นตัวตนนั้น พระก็เกิดขึ้นสุดท้าย พระท่านจะหายแต่พระจะปรากฏอยู่ในมโนสำนึกในมโนวิญญาณเสมอ สาธุการครับ